สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาทดลองติดตั้งโซลาร์เซลล์สำหรับมือใหม่ลองของนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับการนอนนา เฝ้าสวนกรีดยางนะครับผมไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ มาดูการเชื่อมต่อนะครับ เราต้องต่อเข้ากับแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ดูขั้วบวกขั้วลบให้ชัดเจนนะครับ อย่าต่อผิดนะ ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ขยับสายดูเพื่อความแข็งแรงด้วยนะครับ แน่นหนาดีก็ใช้ได้นะครับ สีแดงขั้วบวกต่อเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ สีดำเป็นขั้วลบต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่มีแรงดันอยู่ที่ 12.3 โวลต์นะครับ และก็มีค่า State of charge อยู่ที่ 3 ขีดขีดและ 20% ก็ประมาณ 60-70% นะครับ ต่อมาเราก็ต่อโซลาร์เซลล์เข้ากับตัว charger นะครับ ขั้วบวกขั้วลบดูด้วยนะครับ ขันน็อตให้แน่นด้วยนะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ สังเกตจากรูปแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็รูปลูกศรกระพริบนะครับ แต่สังเกตว่าทำไมหน้าปัดมันขึ้น 13.0 โวลต์ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้แบตเตอรี่มันเป็น 12.3 โวลต์นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัว charger นั้นมันจะชาร์จประจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 13.6 ถึง 13.8 โวลต์นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นั้นจะเป็น 12.3 โวลต์ เมื่อมันมารวมกันมันต่อคล่อมกันแล้วมันจะ ได้แรงดันออกมาเป็น 13.0 โวลต์นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้สถานะที่แท้จริงของแบตเตอรี่หรือแรงดันที่แท้จริงของแบตเตอรี่เราต้องปลดแผงโซลาร์เซลล์ออกก่อนนะครับ ปลดสายที่ต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์ออก เราก็จะเห็น ค่าของแรงดันแบตเตอรี่ที่แท้จริงคือ 12.4 โวลต์ แล้วก็มี State of charge 3 ขีด 60% นี่ครับ ถ้าจะให้ดีก็ควรจะต่อเบรกเกอร์ไว้ ระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับตัว charger เลยนะครับ เวลาเราอยากดู status เราก็กดเบรกเกอร์ลงก็ได้นะครับ ต่อมาผมจะต่อหลอดไฟ LED DC 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ ต่อมาผมจะใช้ DC Meter ตัวนี้ต่อวงจรตามรูปเลยนะครับ เพื่อวัดไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ แดดกำลังแรงเลยนะครับ แต่ทำไม ไฟที่เราวัดได้มันไม่แรงเหมือนตามที่โฆษณาไว้เลยนะครับเนี่ย ไหนบอกว่า 60 วัตต์ละครับ โอ้โห ขอโทษเอ้ย แบตเตอรี่ต้อง 75 แอมป์ต้องชาร์จ กี่วันกี่เดือนถึงจะเต็มเนี่ย แค่ 2.8 วัตต์เองนะครับเนี่ยซื้อของออนไลน์ก็ต้องดูด้วยนะครับผม แบบนี้แหละครับโซลาร์เซลล์สำหรับมือใหม่ลองของนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ตุ๊กแกมีสองตัวจริงมาอยู่ตรงนี้อันนึง
ต่อมาเราก็มาดูวิธีการตั้งค่าเจ้า Charger Controller นะครับ ตัว Charger Controller ตัวนี้มีหน้าจอแสดงผลอยู่ 6 หน้านะครับ หน้าที่ 1 จะเป็นหน้า Main Display นะครับ หน้า Main Display นี้เราจะเห็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะเห็นสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ ค่า SOC หรือ State of Charge ที่บ่งบอกถึงว่าตอนนี้สถานะการชาร์จของแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม การจะดูสถานะที่แท้จริงของแบตเตอรี่นั้นมันจะต้องดูเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยผมได้บอกวิธีทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ คือต้องปลดสายจากแผงออกก่อนหรือ เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ถึงจะเห็นสถานะที่แท้จริงของแบตเตอรี่นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องตั้งค่าแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ให้ไปที่หน้า 6 นะครับ ซึ่งเป็นหน้า battery type นะครับ ให้กดปุ่มซ้าย 5 ครั้งนะครับ แล้วให้กดค้างไว้ 3 วินาทีเพื่อเลือกแบตเตอรี่นะครับ กดปุ่มกลางเลื่อนขึ้น กดปุ่มขวาเลื่อนลงนะครับผม เจ้า charger ตัวนี้มันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 3 แบบนะครับ ก็คือแบบ B1 B2 B3 B1 จะเป็นแบบแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับ B2 จะเป็นแบบเจล B3 จะเป็นแบบ น้ำนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของผมก็จะเป็น แบตเตอรี่แบบ MF Maintenance Free นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของแบตเตอรี่แห้งนะครับ เราก็ตั้งค่าเป็น B1 นะครับผม ต่อมาหน้าที่ 2 จะเป็นการตั้งค่า Full of Voltage หรือ Full Charge นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ค่าเป็น Default คือ 14.4 โวลต์เลยนะครับผม แต่ถ้าอยากจะถนอมแบตหน่อยก็ให้ชาร์จเป็น 13.8 โวลต์นะครับ เพื่อไม่ให้มันชาร์จ 100% นะครับ ต่อมาผมก็จะกดปุ่มเมนู 2 ครั้งเพื่อไปตั้งค่าที่หน้า 3 นะครับ เป็นหน้าที่เกี่ยวกับ Discharge Reconnect นั่นก็คือการตั้งแรงดันจ่ายไฟให้โหลดนะครับ ผมก็จะใช้ค่า default เหมือนเดิมนะครับ คือค่า 12.6 โวลต์นะครับ ต่อมาผมก็จะกดปุ่มเมนู 3 ครั้งเพื่อไปตั้งค่าที่หน้า 4 นะครับ เป็นหน้าที่เกี่ยวกับ Discharge Stop หมายความว่าเราจะหยุดจ่ายไฟให้โหลด เมื่อแรงดันของแบตเตอรี่ลดลงจนเหลือต่ำถึงระดับ Discharge Stop ระดับแรงดันตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่นะครับ ค่า default จะเป็น 10.7 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่อยู่ในระดับที่เป็น 0% เลยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะตั้งค่านี้ ค่า default นะครับ ผมจะตั้งค่าให้มันสูงที่สุดสัก 12 โวลต์เพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ แต่ผมก็พยายามตั้งกดขึ้น ให้มากที่สุด แต่ก็ได้เต็มที่แค่ 11.5 นะครับ ถ้างั้นเราก็เลือกเป็น 11.5 โวลต์นะครับผม ต่อมาแล้วก็มาที่หน้าที่ 5 นะครับ เป็นหน้า Work Mode หน้านี้จะเอาไว้ตั้งค่าเวลาในการเปิดปิดไฟนะครับ หมายความว่าถ้าแสงหมด หรือพระอาทิตย์ตกดินเจ้า charger ตัวนี้ก็จะเปิดไฟให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้มันเปิดกี่ชั่วโมงนะครับ โดยการกดปุ่มตรงกลางเลือกชั่วโมงเพิ่มขึ้นนะครับ หรือจะกดปุ่มขวาสุดเพื่อลดชั่วโมงลงนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกเป็น 4 ชั่วโมง เมื่อพระอาทิตย์ตก charger ก็จะสั่งให้ไฟเปิด 4 ชั่วโมง แล้วก็จะปิดอัตโนมัติให้นะครับ แต่ผมจะไม่ได้เลือกเปิดไฟอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดปิดไฟด้วยตัวเองตัวผมเองนะครับ ผมจะเลือกเป็น 24 ชั่วโมงนะครับผม ต่อมาผมจะทดลองเอา DC Meter นี้มาวัดไฟที่แบตเตอรี่จ่ายให้กับโหลดนะครับ จ่ายให้กับหลอดไฟนะครับ อยากรู้ว่ามันกี่วัตต์กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับผม
โรตี ไม่ใช่เครื่องเสียงสีจังหวะ
อยากกินโอวัลติน อยากกินส้มตำจะเอาแก้วเล็ก